สวัสดีครับ ไข้หวัดก็ถือว่าดีขึ้นแล้วนะครับ ดีกว่าแต่ก่อนอะ <laughs> ดีกว่าแต่เมื่อวานเนี่ย โอ้โห เมื่อวานนี่หนาว หนาวเกือบตาย โอ้ มาวันนี้น้ำมูกมา มีไอ มีคันคอนะ เราออกกระดาษนะ โอ้ยเวนอะไร รอบนี้มันออกกระดาษนะ ไอ้เวนเอ้ย รอบนี้มันออก มันออกค้อนไหม มันออกกระดาษ เอ้า มึงต่อยกับกูไหม มันออกกรรไกรวีนี่ กลัวมันออกค้อนกระดาษยังวะ อ่ะค้อนนะ เอ้า คราวนี้มันออกกระดาษแน่นอน <coughs> What the fuck What the fuck โอ้เหี้ย โอ้โห อีแม่เย็ด โหนะวะ What มันออกกระดาษแน่นอน นั่นไง รอบนี้มันออกค้อน <laughs> ค้อนเหี้ยอะไรสัตว์ มันออกค้อนแน่นอน ค้อนนี่ก็เหี้ย What the fuck กูออกค้อนมึงออกกระดาษดูดิ <laughs> ได้กูว่าแล้วเหี้ย สัตว์ แม่งว่าแล้วเหี้ย เรื่องมากแล้วมึง โอ้ กูยอม ไม่ เอ ไอ มันเก่งไปหน่อยไหมอ่ะ มึงทำ เอ ไอ มาเก่งเกินอ่ะ ห้องตายอ่ะ มันออก นั่นแหละครับ มันออกอะไรนะเมื่อกี้นี่ กระดาษ แล้วก็ กระดาษแล้วก็ค้อน กระดาษแล้วก็ค้อนนะ กระดาษแล้วก็ค้อน เออกระดาษแล้วก็ค้อน กระดาษ กระดาษค้อนกระดาษ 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 กระดาษ เออ <laughs> โอเค โอเค เอามาเล่นได้อีกนี่ว่า มันได้อีกตาหนึ่ง What the fuck <coughs> เอาละครับกูต้องมาจำ pattern ของอีนี่แล้วคราวนี้ เริ่มแรกมันต้องออกเอาออกใกล้ๆก่อนนะ มันออกค้อนตาแรก มันออกค้อน มันออกค้อนสองครั้ง มันค้อนสองกับกรรไกรหนึ่ง ค้อนสองกรรไกรหนึ่ง ค้อน ค้อนค้อนกรรไกรค้อน ค้อนค้อนกรรไกรค้อนกระดาษ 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 โอ้โห ไอ้เหี้ย ค้อนค้อน เอ้าไม่ใช่นี่ว่ะ What the fuck ปาดกูรู้ยังไงมันออกอะไรบ้างเหี้ย โอ้ยตายอย่างเงี้ยกูเลยไม่ผ่านแน่เลย <laughs> เออ โอ้ย อ่อนไกลอะ ไอ้เย็ดแม่มึงประหลาดกูอีก มันมี ออกกระดาษอะ ไอ้เหี้ยนั่นเก่งจังวะ มันออกค้อนแน่นอนอะ เอ้า ว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง มันออกกระดาษกระดาษ มันออก มันออกค้อนกระดาษ กระดาษกรรไกร มันออกกรรไกรไหม เออ เอ้ยเหี้ย มันออกค้อนกระดาษ มันออก มันออก อี เวรนี่แม่งเอ้ยกูกูชนะอยู่ดี <laughs> โอ้ยยัดแม่ ยังตึงอ่ะ <laughs> โอ้ ผมนึกว่าแต่ละตามันเหมือนกัน ไม่ใช่เหี้ยมันสลับด้วย ผมนึกว่ามันไม่สลับนะที่แรกอะ <laughs> ตัวสุดท้ายก็พรุ่งนี้นะครับ ไอ้คำว่าตัวสุดท้ายเนี่ยทำกูปวดหัวเนี่ยนะครับ โอเคเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ